วันนี้มีความคิดความเห็นทางการเมืองนะคะของบุคคลสำคัญทางการเมืองท่านหนึ่งนะคะเจ้าของฉายาโซ่ข้อกลางหรือจิ๋วหวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชมคะพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะคะท่านพูดถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะท่านบอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมาตลอดไม่ว่าปรับกี่ครั้งก็ทะเลาะกันพอทะเลาะกันแล้วเนี่ยทหารก็เข้ามานะคะท่านบอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์การเมืองในตอนนี้เนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อ แปดสิบแปด ปีที่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่พลเอกชวลิตค่ะได้ให้กำลังใจรัฐบาลท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าทั้งการเมืองและเศรษฐกิจนะคะแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจมาตลอด แปดสิบแปด ปีแล้วเท่ากับอายุของท่านเองแต่สำคัญกว่านั้นคือรัฐบาลเนี่ยให้กำลังใจท่านบ้างหรือไม่นะคะวันนี้เนี่ยพลเอกชวลิตบอกว่ารัฐบาลพูดแต่เรื่องของพรรคการเมืองซึ่งก็เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเรื่องเลือกตั้งเรื่องรัฐธรรมนูญแต่ส่วนตัวท่านเห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องห่วงเรื่องนั้นเพราะไม่ว่าจะปกครองในรูปแบบไหนสิ่งเดียวที่รัฐบาลต้องพูดคือจะทำอะไรเพื่อประชาชนนะคะส่วนตอนนี้ต้องให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะอยู่ครบวาระ หรือไม่ไม่มีใครรู้แต่อาจจะอยู่ถึงสิบปีก็ได้ค่ะ
งานที่สำคัญที่ทุกรัฐบาล นายกรัฐมนตรีทุกคนดีทั้งนั้นน่ะ มีความตั้งอกตั้งใจดีถ้าไม่ดีก็คงไม่ให้เป็นนายกแน่นอนนะ เพราะนั้นสำคัญนายกรัฐมนตรีต้องรู้จักในการที่จะปรับตัวแล้วรู้ว่าขณะนี้ประชาชนมีความต้องการอะไร วันนี้เนี่ยทุกคนรู้ว่ามีความต้องการอะไรแต่สำคัญว่าจะเอาเงินที่ไหน มีเงินหนี้สินเท่าไหร่แปดล้านล้านสิบล้านล้านเห็นไหมเยอะแยะมากมายไก่กองคนจนเท่าไหร่แปดล้านสิบล้านคน เวลานี้ จี ดี พี เป็นไงลบแปดเปอร์เซ็นต์ลบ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 สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนี่ยนี่เป็นเป็นปัญหาทั้งสิ้น เราจะแก้ยังไงอันนี้ต้องมาช่วยกันคิดนะ
นะส่วนที่ประชาธิปัตย์นะคะวันนี้เขาจะสัมมนากันที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะคะก็มีการปิดห้องพูดคุยกันระหว่างสสและรัฐมนตรีของพรรคไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าร่วมด้วยนะคะก็มีการถ่ายภาพร่วมกันนะคะคุณจุลินทร์เนี่ยนะคะให้ทุกคนชูนิ้วโป้งและนิ้วชี้เครื่องหมายคล้ายๆตัว เจ นะพอถามว่าสัญลักษณ์อะไรคุณจุลินทร์ไม่ยอมบอกนะผู้สื่อข่าวก็เลยสันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ตัว เจ ที่มาจากอักษรตัวแรกของชื่อคุณจุลินทร์ก็ได้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะนี่คือเดากันเองนะคะส่วนคุณจุลินทร์ให้สัมภาษณ์ว่ายังไงคุณจุลินทร์บอกว่าการสัมมนาในครั้งนี้ถือโอกาสชาร์จแบตนะคะกระแสความขัดแย้งในพรรคเนี่ยยืนยันว่าเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือนะคะส่วนถ้าหากมีการปรับครม.เนี่ยจะเปลี่ยนตัวบุคคลที่เป็นรัฐมนตรีของพรรคหรือไม่คุณจุลินทร์บอกว่าเป็นความเห็นของสสและกรรมการบริหารพรรคร่วมกันค่ะ